สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาลองทำข้าวผัดกุ้งแบบไม่ใส่น้ำมันนะทุกคน เพราะว่าเห็นดราม่าใช่ไหม เขาแบบเออ มีลูกค้าสั่งข้าวผัดแบบขอไม่ใส่น้ำมันนะคะ คุณหมอให้ลดไขมัน ทีนี้ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าทำได้นะ ไม่ใช่ทำไม่ได้แบบพวกอาหารคลีนใช่ไหม เอเราก็อ่ะไม่เคยทำหรอก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองทำดูนะคะ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน แต่ว่าก็จะลองทำในแบบวิธีที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะทำได้ละกัน ก่อนอื่นก็มีข้าวหอมมะลิเป็นข้าวสวยเย็นนะ ไข่ไก่ กุ้ง กระเทียมสับ ต้นหอม มีผงรสดี น้ำตาลเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่แม่ใช้กินเป็นประจำนะ เดี๋ยวเรามาลองผัดกันเลยดีกว่าจ้า เดี๋ยวขอปรุงรสก่อนนะ คือปกติเวลาแม่ทำข้าวผัดอะแม่ก็จะปรุงประมาณนี้อยู่แล้วนะ คือ ปรุงให้มันเสร็จเลยตั้งแต่ ก่อนเอาลงกระทะเนาะ ก็ใส่รสดีหน่อยนึง อันนี้คือเป็นสูตรปกตินะ แต่ว่าที่ไม่ปกติก็คือจะแค่ไม่ใส่น้ำมันเท่านั้นนะทุกคน น้ำตาลหน่อย ถ้าใครเคยดูคลิปที่ทำข้าวผัดสิบกิโลก็คือปรุงอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ว่า เพิ่งมาใช้สูตรนี้นะ อ่ะ เกลือนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลย กระทะที่ใช้ก็จะเป็นกระทะเทฟลอนนะทุกคน จะเป็นยังไงนะ ไม่ใส่น้ำมัน เพราะปกติอะเราใส่น้ำมันเยอะอยู่นะ เอาจริง เดี๋ยวใส่กระเทียมลงไปนิดหน่อย อืม มันควรจะใส่อะไรไหม ใส่น้ำหรอ อ่ะ กลัวกลิ่นไม่ออก ใส่น้ำนิดหนึ่งแล้วกัน จริงๆลูกค้า ถ้าคุณหมอสั่งให้งด ไขมันให้ลดไขมันใช่ป่ะ ให้กินอย่างอื่นดีกว่านะ ไม่ไม่ไม่น่าสั่งข้าวผัดอ่ะ เพราะว่าแม่ค้าก็ลำบากอยู่นะทุกคน แล้วถ้าเกิดทำออกมาแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่แม่ค้ามั่นใจอ่ะ ใช่ไหม มันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เออเดี๋ยวลองทำให้ดู สำหรับ คนที่อยากจะทำกินเองอยู่บ้านนะ คือกลิ่นกระเทียมมันก็ เป็นกลิ่นกระเทียมแต่มันไม่หอมแบบ มันไม่หอมแบบเหมือนโดนน้ำมันอ่ะทุกคนมันไม่เจียว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีกลิ่น อืมอ่ะ ไปเดี๋ยวตอกไข่เลย แล้วคือตามร้านอาหารตามสั่งทั่วไปอ่ะเขา เขาไม่ใช้กระทะเทฟลอนอยู่แล้วทุกคนมันเป็นกระทะล็อก เนาะ มันอาจจะติดกระทะได้อันนี้อันนี้ขนาดเทฟลอนนะเนี่ยดู เทฟลอนใหม่ๆด้วย ยังเสี่ยงจะติดเลย อ่ะเดี๋ยวใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ลองดูสิ ข้าวผัดกุ้งแบบ ไม่ใส่น้ำมัน ฉีดเป็นอย่างไร อ๋อหน้าตาก็เหมือนข้าวผัดอยู่เด้อ ต้นหอมหน่อย ไป ได้ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทุกคนข้าวผัดกุ้งแบบไม่ใส่น้ำมันนะคะ นี่ ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้นะ แต่แนะนำว่าอย่าไปหาทำอย่าไปหาสั่งกับแม่ค้าเลย สงสารแม่ค้านะจ๊ะ นั่นแหละเดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
กักกุ้ง
อ่าทุกคนเดี๋ยวจะมาชิมข้าวผัดแบบไม่ใส่น้ำนะ ไม่ใส่น้ำมัน นี่ดูเป็นไง ก็เป็นเม็ดข้าวแหละ อืม ก็อร่อยกินได้เหมือนข้าวผัดเลย เพราะว่าข้าวเรามันนุ่มอยู่แล้ว แล้วก็ ใช้ข้าวที่เย็น เนาะแล้วก็ กระทะเทฟลอน อืม เหมือนข้าวผัดเลย เหมือนข้าวผัดปกติตามร้านอาหาร แต่มันก็จะไม่มีกลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นผัดอะ แต่ยังไงกินได้ ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ <laughs> อยากจะลองกินข้าวผัดแบบไม่ใส่น้ำมันก็ลองเอาสูตรนี้แบบนี้ไปทำดูนะ แต่ว่าบอกอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไปตามร้านอาหารนะแล้วมีความจำเป็น เหมือนคุณลูกค้าในคลิปก็กินอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าบางทีครัวเขาอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์ ก็คือมันจำเป็นต้องใช้กระทะเทฟลอนนะ ไม่อย่างนั้นก็คือแบบไหม้ระเบิดระเบ้อเลย เอาล่ะเดี๋ยวถ้ายังไงขอตัวไปกินก่อนจ้ะ นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย